ในอดีตกาล มีสามสหายคือนกกระทา ลิง ช้าง อาศัยต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่งอยู่ในหิมวันตประเทศ ต้นไทรจึงเสมือนบ้านของทั้งสาม แต่ทั้งสามสหายนั้นเป็นผู้ไม่เคารพกันไม่ยำเกรงกันมีความประพฤติเข้ากันไม่ได้ ฟังดูให้ดีนะ เนื้อเรื่องเนี่ยบอกว่าสามสหายนะคือเป็นสหายกันใช่ไหม สัตว์ทั้งสามตัวนี้เป็นสหายกัน แต่เข้ากันไม่ได้ ฟังแล้วมันแปลกๆนะที่จริงสหายกันนี่มันน่าจะเข้ากันได้ใช่ไหม ฮะ แต่ความเป็นจริงนี่ไงอาตมาถึงจะบอกว่า ความเป็นจริงเนี่ยแม้เป็นสหายกันแต่บางทีเข้ากันไม่ได้จริง อยู่ด้วยกันได้ ก็เหมือนพวกเราหลายๆคนอยู่ด้วยกันได้ แต่อย่าแหยมมากนักนะ แหยมมามากนักแล้วก็ฉันไม่ยอม นั่นแหละอยู่ด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นให้สังเกตดูว่า อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันแต่บางทีเนี่ยท่านใช้คำว่าไม่ได้เคารพกัน ดูนะไม่เคารพกันเนี่ย อาจจะใช้อีกคำหนึ่งว่าไม่ได้ศรัทธากัน แต่ทำงานด้วยกันได้ นะเอาแกก็ทำตามหน้าที่แกไปฉันก็จะทำหน้าที่ฉันนะ ทำด้วยกันได้ แต่ว่าไม่ได้เคารพไม่ได้ศรัทธากัน หรือใช้อีกคำหนึ่งว่า ไม่ยำเกรง อาตมาขอพูดง่ายๆว่า ไม่ยำเกรงนี่หมายถึงว่าถ้ามีอะไรขึ้นมาเนี่ยใช่ไหม เอาเลยพร้อมที่จะซัดกันอีลูกตุบตับเลยละ นะหรืออีกอย่างก็คือว่าไม่เกรงใจใช้ภาษาง่ายๆคือไม่เกรงใจ เพราะการอยู่ร่วมกันอย่างเข้ากันได้เนี่ยจะต้องมีความเคารพมีความยำเกรงถึงจะเข้ากันได้ ถ้าไม่มีความเคารพไม่มีความให้เกียรติกัน นะไม่มีการที่จะแบบว่า ยกให้นะนี่เป็นพันเตใช่ไหมนี่เป็นผู้ที่มาก่อนเราแม้อายุเขาจะน้อยกว่าเราก็ตามอะไรเงี้ยคือต้องมีสิ่งที่ยกให้ ถ้ามีสิ่งที่ยกให้อย่างเงี้ยให้เกียรติกันแล้วมันจะเกิดความเกรงใจ เกิดการที่บางทีแม้ว่า ถกเถียงกันหรือว่า ความคิดเห็นขัดแย้งกันก็เอาก็ยอมให้เขาก็แล้วกันเพราะว่าเขามาก่อนเรา หรือว่า เขาบวชก่อนเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาก็ยกให้ก็แล้วกัน ถ้ามีอย่างเงี้ยมันทำให้ยอมได้เพราะความเป็นจริงแล้วเวลาบางทีทะเลาะกันหรือว่าเถียงกัน ทุกคนมีเหตุผล แล้วก็ต้องคิดว่าเหตุผลของตัวเองถูกด้วย เพราะถ้าเอาแค่เหตุผลอย่างเดียวนะบางทีจบไม่ลงหรอก เอาจริงๆปัญหาเนี่ยบางทีเอาแค่เหตุผลอย่างเดียวจบไม่ลง ใช่ไหมเพราะว่าเขาก็ว่าเหตุผลก็ถูกเราก็ว่าเหตุผลเราถูกอ่ะ ถ้าเอากันแค่เหตุผลอย่างเดียวบางทีโลกแตกเลยโลกพังก็ได้ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยต้องยกให้กันบ้าง เพราะฉะนั้นพอยกให้กันได้เนี่ยมันก็จะเกิดอาการยอม นะลดอัตตามานะจะเกิดขึ้น ด้วยเหตุนี้ สหายทั้งสามนั้นจึงได้มีความคิดดังนี้ว่าการที่เราทั้งหลายอยู่กันอย่างนี้ไม่สมควรเลย ทำให้ทะเลาะไม่ยอมกันเสมอ ถ้ากระไร พวกเราควรหาข้อยุติด้วยการเคารพให้เกียรติแก่ผู้มีอายุมากกว่าเถิด นะก็มีความคิดอันนี้ขึ้นมาว่า ควรจะหาทางออกนะ ถ้าไม่หาทางออก เอาวิธีมาแก้สักวิธีหนึ่งนี่ แย่แน่ๆเลยก็ทะเลาะกันอยู่ล่ำไป นะไม่จบไม่สิ้นทันที เพราะจริงๆแล้วอยู่ด้วยกันก็จริงแต่มันไม่มีความสุข ไม่มีความเบิกบาน ในธรรมเลยไม่มีทางเพราะว่าอยู่กันไปแล้วก็ระหองระแหง อยู่กันไปแล้วก็บางที อะไรอ่ะทำงานก็ไม่คุยกันเลย นะมองหน้ากันก็หน้าบึ้งตึง นะหรือมองกันทีก็ เคลี้ยงค้อน เคลี้ยงค้อนคือก็ค้อนกันไปขวับกันมาอะไรอย่างเงี้ย นะเคลี้ยงค้อน คือเวลาบางทีถามอะไรเงี้ยใช่ไหม คนนั้นถามมาคนนี้ก็แหมพูดกระแทกกระทั้นกลับไปอย่างเงี้ย คือจะให้เห็นได้เลยว่าอยู่กันแบบ เหมือนกับไม่มีน้ำใจ หรือว่าไม่ผาสุก ไม่ อะไรอ่ะไม่เอื้ออาทรกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นก็เลยบอกว่าโอ้โหอยู่อย่างนี้แย่แน่ๆ มันก็เลยมีการคิดขึ้นมาว่าต้องหาข้อยุติให้ได้ในการที่จะอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก นะเพราะนั้นก็เลยออกอุบายมาว่า เอาอย่างนี้ผู้ที่จะสงบเรื่องได้หรือว่าจะตัดสินได้เนี่ยจะยกให้กับผู้ที่มีอายุมากกว่า อันนี้แบบโลกโลกนะแบบว่าให้ผู้ที่มีอายุมากกว่า บอกแล้วนะอันนี้ทางโลกถ้าทางธรรมเนี่ยผู้ที่มีอายุมากกว่าคือ ผู้ที่บวชก่อน หรือถ้าเป็นฆราวาสเนี่ยก็ถือว่า ผู้ที่ ปฏิบัติธรรมมาก่อนนะเราก็ยกให้คนนั้น ดังนั้นทั้งสามสหายจึงต่างระลึกย้อนทบทวนอดีตของตน โดยอาศัยต้นไทรใหญ่ ที่นั่งพักกันอยู่นั้นเป็นหลักฐานในการตรวจสอบอายุ ก็ไม่รู้จะตรวจสอบยังไง เพราะว่าแต่ละคนถ้าจะถามไม่ได้จดไม่ได้จำใช่ไหม เนี่ยมีอะไรมีนกกระทามีลิงมีช้าง ก็ไม่ได้จดจำว่ามันจะยังไงกี่ปีอะไรมาก็เลยอาศัยต้นไม้อาศัยต้นไทรที่ตัวเองพักกันอยู่สมมุติว่านี่คือต้นไทร <laughs> นะพักกันอยู่เนี่ย เพราะจะเอาหลักของต้นไทรเนี่ย คือจะเปรียบจากอายุของต้นไทรว่า จะได้รู้อายุของพวกตัวเองเนี่ยว่าใครมีอายุมากน้อยกว่ากัน เพราะคือต้องหาตัวกลางขึ้นมาตัวหนึ่ง ถ้าไม่มีตัวกลางขึ้นมาตัวหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวทะเลาะกันอีกอยู่ดี เพราะต้องมีตัวกลางขึ้นมาตัวหนึ่งที่จะมาเปรียบว่า สามสหายนี่ใครกันแน่มีอายุมากกว่ากัน นกกระทาและลิงจึงถามช้างว่า ดูก่อนช้างผู้สหาย ท่านรู้จักต้นไทรนี้ตั้งแต่เวลาไหนกัน ช้างนั้นกล่าวว่าดูก่อนสหายทั้งหลาย ในเวลาที่เป็นลูกช้างรุ่น เป็นลูกช้างนะ บอกว่าเนี่ย สมัยฉันยังเป็นลูกช้างอยู่เนี่ย พุ่มต้นไทรนี้เราเดินข้ามเล่นในระหว่างขาอ่อนเท่านั้น เวลาที่เรายืนคร่อมอยู่ยอดของมันแค่ระท้องเรา เมื่อเป็นอย่างนี้ เราจึงรู้จักต้นไทรนี้ตั้งแต่เวลาที่ต้นไทรยังเป็นพุ่มอยู่ เราสมมุติลูกช้างจะตัวสูงสักแค่ไหน สูงสักแค่นี้ได้ไหม สักเมตรหนึ่งได้ไหม ลูกช้าง ฮะ ครึ่งเมตรเองเหรอ ลูกช้างอ่ะ ลูกช้างเอาลูกช้าง ถ้าแค่นี้เมตรหนึ่งได้นะ เอาแค่นี้พอเหรอ ลูกช้างแค่ไง เอาสมมุติกันแล้วกันว่าเนี่ยแหละลูกช้างตัวแค่นี้นะ เอาละเสร็จแล้ว เอาละตัวแค่ไหนก็แล้วแต่เถอะ นะเอาประมาณนี้แหละนะ เสร็จแล้วตอนนี้ท้องอ่ะบอกใช่ไหม ท้องช้างเนี่ยเอาต่ำลงมาสักแค่นี้ สมมุติว่าท้องสูงจากพื้นดินสักศอกหนึ่งเอาไหวไหม เนี่ยสักศอกหนึ่งเอานะสมมุติก็แล้วกัน เรียกว่าบอกว่าเนี่ย ช้างนี่ก็บอกเลยบอกว่าเนี่ยแหละมาเดินเล่นข้ามต้นไทรเนี่ยแสดงว่าต้นไทรเนี่ยสูงแค่ประมาณสักศอกเดียวเองอะใช่ไหม บอกว่าเนี่ยแหละเดินข้ามเล่นเลย ยอดต้นไทรเนี่ย อะไรอ่ะจักจีท้องอยู่ นะละท้องเนี่ยคือว่าแค่จักจีท้องเล่นได้เท่านั้นเอง แม่ก็บอกว่าเนี่ยแหละอายุเราเนี่ยถ้าเทียบกับ อายุของต้นไทรแล้วเนี่ยนะ นี่คือจะเทียบหาว่าใครแก่กว่าเท่านั้นแต่อายุจริงๆไม่รู้นะ เพียงแต่จะรู้ว่าใครอายุแก่กว่ากันเท่านั้นเอง ก็เปรียบว่าเนี่ยถ้าเปรียบกับอายุของต้นไทรเนี่ยก็ต้นไทรอายุสูงแค่นี้แหละ สูงสักศอกหนึ่ง สหายแม้ทั้งสองจึงถามลิงบ้าง ลิงนั้นกล่าวว่า สหายทั้งหลายตอนที่เราเป็นลูกลิงอันนี้ก็ลูกเหมือนกัน นะเมื่อกี้บอกว่าลูกช้างใช่ไหม อ๋อก็นั่นเล่นลูกช้างอ่ะ เพราะเปรียบเนี่ยมันต้องเปรียบให้คล้ายๆกัน ใช่ไหมไม่ใช่บอกว่าเปรียบบอกว่าแหมตอนที่เราเป็นพ่อช้าง เสร็จแล้วนี่เปรียบบอกว่าลูกลิงโอ้โหมันห่างกันเกินไปอย่างนี้ เราจะคำนวณอายุไม่ได้ถ้าอย่างนี้ เข้าใจไหมเพราะว่าเวลามันห่างกันมาก เพราะต้องเปรียบอายุที่มันจะต้องมีมาตรฐานไงอาตมาถึงบอก คราวนี้นี่ก็บอกว่าสมัยที่เราเป็นลูกลิง นั่งอยู่ที่พื้นดิน ไม่ต้องชะเง้อคอเลยก็เคี้ยวกินหน่อของไทรอ่อนนี้ได้ เมื่อเป็นอย่างนี้ เราจึงรู้จักต้นไทรนี้ตั้งแต่เวลายังเป็นต้นเล็กๆอยู่เลย คิดดูลิงตัวสักแค่ไหน ตอนนี้ลูกลิงนี่จะเหลือตัวสักแค่ไหนลูกลิง ฮะ สมมุติเอาสักกี่นิ้วดิ ลูกลิง สักคืบหนึ่งนี่เหรอ สักคืบหนึ่งนี่นะ ประมาณสัก6 นิ้วอ่ะ นะ คิดดูนะ ลิงเนี่ยบอกว่าสมัยที่เป็นลูกลิงอยู่เนี่ยนะ ไม่ต้องยืดคอเลยนะบอกว่าไม่ต้องชะเง้อคอแสดงว่าคอธรรมดาเนี่ยไม่ต้องคอยื่นคอยาวเลย บอกว่าขนาดไม่ต้องคอยื่นคอยาวนี่นะยังกินหน่ออ่อนของต้นไทรเนี่ยได้อย่างสบายๆเลยเคี้ยวเล่น แสดงว่า ลิงเนี่ยถ้าเปรียบกับต้นไทรเนี่ยมีอายุตั้งแต่ต้นไทรนี่มีอายุแค่ สูงแค่ สัก6สักคืบหนึ่งเองใช่ไหม ก็นั่นแหละก็แค่ประมาณสักคืบเดียวเองสูงขึ้นมาแต่เมื่อกี้นี้ช้างบอกว่า ตัวเองเนี่ยมาเจอต้นไทรนี่ใช่ไหม ตั้งศอกแล้วไทรสูงตั้งศอกแล้ว ทีนี้สหายแม้ทั้งสองจึงถามนกกระทาบ้าง นกกระทาจึงกล่าวว่า สหายทั้งหลาย เมื่อก่อนต้นไทรใหญ่ ได้มีอยู่ในที่ตรงโน้น นะ บอกว่าแต่ก่อนตรงนี้ไม่มีต้นไทรนะ ต้นไทรมีแต่ตรงโน้น เราไปกินผลของมัน แล้วมาถ่ายอุจจาระลงในที่นี้ เวลาผ่านไป ผ่านไป ต้นไทรนี้จึงได้เกิดขึ้นมาได้ เราจึงรู้จักต้นไทรนี้ตั้งแต่มันยังไม่เกิด เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นผู้แก่กว่าท่านทั้งหลายโดยกำเนิด เอาเหตุผลเพียงพอป่ะ เอามันก็ต้องจริงด้วยใช่ไหม แสดงว่านกนี่ต้องมีอายุแก่กว่า ทั้งลิงทั้งช้างถูกหรือเปล่า ถูกไหม
มาแบบนั้นท่านบอกแต่ถ้าตาม อาการแล้วก็ทำไม่ได้อายุยืนถึงขนาดนั้นเดี๋ยวต้นไทรที่แก่
เอา ก็นั่นแหละ นะตอนนี้เขาเปรียบไง เขาเปรียบใช่ไหมว่าถ้าจะดูว่าสามสัตว์สามสหายเนี่ย นะจะมีอายุสักเท่าไหร่เนี่ยใช่ไหม ถ้าเปรียบตามเนี้ย ก็แสดงว่าถูกต้องใช่ไหมเพราะว่านกนี่โอ้โห ไม่รู้ตั้งแต่เป็นลูกนกหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นะก็ไปกินต้นไทรใช่ไหมแล้วก็มาถ่ายไว้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นน่ะจะต้องอย่างน้อยๆจะต้องมีอายุมากกว่าลูกลิง จะต้องมีอายุมากกว่าลูกช้างแน่ ใช่ไหม ถ้านกกระทาเนี่ยสมัยเมื่อยังเป็นลูกนก
เพราะว่าบินได้ บิน
เอาก็เป็นลูกนกลูกนกก็บินได้ นะ อาจจะเป็นลูกอาจจะเป็นนกกระทาที่อายุยืนมากก็ได้ เอาเราจะไปรู้ได้ไงนะอันนี้มันเป็นชาดกนะ
สมัยก่อน
อะไรนะ อันนี้ ขอยอมรับว่าไม่มีความรู้ว่าไทรนี่มันจะ อายุสักเท่าไหร่สูงประมาณสักคืบหนึ่งนี่กี่ปี นะสูงสักศอกนี่กี่ปีอะไรเงี้ย ต้นไทร โตไวเปล่าล่ะ มันอาจจะได้ EM ก็ได้ใครจะรู้ สมัยก่อนดินอาจจะดี ดินอาจจะดีใช่ไหม ดินไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ อาจจะโตไวนะ เอาละเขาก็แหมสมมุติให้ฟังนะ เราก็รู้แล้วว่าวิธีการพิสูจน์อย่างนี้ก็รู้ได้ว่าใครอายุ มากกว่ากัน เมื่อนกกระทากล่าวอย่างนี้ลิงและช้างจึงกล่าวกับนกกระทาว่า สหายท่านเป็นผู้แก่กว่าเราทั้งหลาย ดังนั้นนับตั้งแต่นี้ไป ก็ตามตกลงนะ พวกเราจะยอมกระทำสักการะการเคารพการนับถือการไหว้ การบูชาและการอภิวาทการลุกรับ การอัญชลียกรรมสามีจิกรรมแก่ท่าน และจะเชื่อฟังอยู่ในคำสอนของท่าน แล้วท่านพึงให้การอบรมสั่งสอนแก่เราทั้งหลายเถิด ก็ยอมรับ นะเพราะตกลงกันแล้วเนี่ยว่าถ้าใครแก่กว่าก็จะเคารพคนที่แก่กว่า มันก็ยอม เคารพ ตั้งแต่นั้นมานกกระทาได้กลายเป็นพี่ใหญ่ เป็นพี่เอ้ยแล้วเป็นพี่เต้ยแล้ว สอนลิงและช้างให้ตั้งอยู่ในศีล แม้ตนเอง ก็ร่วมสมาทานศีลด้วย แสดงว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไง ก่อนหน้านี้เป็นยังไง อ้าวก่อนหน้านี้ไม่ได้ถือศีล นะ ก็ไม่รู้นะศีลของสามสัตว์นี่จะเป็นยังไงไม่รู้นะ ศีลแปลว่ากฎแปลว่าระเบียบ ศีลแปลว่ากฎแปลว่าระเบียบ มันแสดงว่าแต่ก่อนเนี่ยที่ทะเลาะกันเนี่ยเพราะ ไม่มีการตั้งกฎไม่มีการตั้งระเบียบที่จะเคารพผู้ที่แก่กว่าใช่ไหมก็คือแต่ก่อนเนี่ยทะเลาะกันเพราะไม่มีศีล เมื่อมีศีลเกิดขึ้นแล้วก็เคารพในกฎในระเบียบนั้นในศีลนั้นในข้อที่ตกลงกันนั้นทำให้เห็นไหมยุติ ข้อทะเลาะเบาะแว้งกันได้ ทำให้ยอมกันได้ ทำให้เคารพกันได้ อ่อนน้อมต่อกันได้ เมื่อทั้งสามนั้นตั้งอยู่ในศีลความเคารพยำเกรงก็เกิดขึ้น มีความประพฤติเข้ากันและกันได้ ในเวลาสิ้นชีวิต ได้เป็นผู้มีเทวโลกเป็นที่ไปในเบื้องหน้า พระศาสดาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ชื่อว่าสัตว์เดรัจฉานเหล่านั้น ยังรู้จักแสวงหาวิธีทำให้เกิดมีความเคารพ มีความยำเกรงกันและกัน ฝ่ายเธอทั้งหลายก็บวชในพระธรรมวินัยที่เรากล่าวดีแล้วอย่างนี้เพราะเหตุไรเล่า จึงจะไม่เคารพยำเกรงกันและกัน นับตั้งแต่นี้ไป เราอนุญาตการอภิวาทการลุกรับการอัญชลียกรรมสามีจิกรรม ตามผู้ที่แก่กว่า อาสนะอันเลิศน้ำอันเลิศก้อนข้าวอันเลิศตามผู้ที่แก่กว่า ตั้งแต่นี้ไปผู้ใหม่กว่าไม่พึงหวงห้ามอาสนะต่อผู้แก่กว่า ภิกษุใดห้ามภิกษุนั้นต้องอาบัติทุกกฎดังนี้ บัญญัติเลย พระเจ้าบัญญัติเลยว่านับตั้งแต่นั้นน่ะ นะ ผู้ที่ เป็นอาวุโส นะ จะต้อง อ่อนน้อมจะต้องเคารพจะต้องยำเกรงในภันเต ถ้าใครไม่อ่อนน้อมไม่เคารพไม่ ยำเกรงภันเตแสดงว่า ทำอาบัตินะมีความผิด แต่ความผิดแค่ขั้นทุกกฎ นะเป็นความผิดสถานเบา ไม่ใช่เป็นความผิดสถานหนัก แต่ถือว่าเป็นความผิด ท่านบัญญัติเลย งั้นผู้ที่ว่าบวชที่หลังเนี่ยคือ ผู้ที่ยังบวชใหม่บวชที่หลังกว่า นะก็จะต้องนี่แหละ บางทีไปไหนเนี่ยก็ควรที่จะ อะไรจัดสถานที่ นะเตรียมน้ำเตรียมอะไรให้กับภันเต ครั้นทรงแสดงธรรมเทศนานี้มาและอย่างนี้แล้วจึงตรัสว่านรชนเหล่าใดฉลาดในธรรมย่อมนอบน้อมต่อคนผู้แก่กว่า นรชนเหล่านั้นเป็นผู้ได้รับความสรรเสริญในปัจจุบันนี้และมีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้า พระศาสดาตรัสคุณของการอ่อนน้อมต่อผู้เจริญกว่าอย่างนี้แล้ว ทรงเฉลยชาดกว่า ช้างผู้ประเสริฐในกาลนั้น ได้เป็นพระโมคคัลลานะในบัดนี้ ลิงในกาลนั้นได้เป็นพระสารีบุตรในบัดนี้ ส่วนนกกระทาผู้เป็นบัณฑิตในกาลนั้น ได้เป็นเราตถาคตเอง นี่ก็จบชาดก ติติระชาดกนะความอ่อนน้อมหรือว่าความนอบน้อม นะหรือว่าความเคารพยำเกรง พระเจ้าท่านตัดคารวะหก เอาไว้ความเคารพยำเกรงเนี่ย ไว้หกอย่าง นะสำหรับภิกษุเนี่ยท่านตัดเอาไว้หกอย่าง ใครจำได้บ้างความเคารพยำเกรงความนอบน้อม หนึ่ง เคารพนอบน้อมถึงพระพุทธเจ้า 2เคารพนอบน้อมถึงพระธรรม 3เคารพนอบน้อมถึงพระสงฆ์ 4เคารพนอบน้อมถึง การศึกษา มัน 3ข้อแรกไม่มีปัญหาแต่พอข้อที่4นี้ให้รู้นะเพราะใครที่ไม่เคารพ ไม่นอบน้อมไม่นอบน้อมนี่คือไม่ทุ่มใจไม่เทใจให้กับการที่เราจะพัฒนาตัวเองการศึกษานี่คือการพัฒนาตัวเองขึ้นไป เพราะใครไม่เคารพใครไม่นอบน้อมไม่ทุ่มเทใจ นะไม่สนใจไม่ใฝ่ใจในการที่จะพัฒนาตัวเองแล้ว คนนั้นเสื่อมต่ำคนนั้นตกต่ำเพราะฉะนั้นพระเจ้าถึงบอกว่าเนี่ยสิ่งเหล่านี้แม้แต่การศึกษาเนี่ย เป็นสิ่งที่จะต้องให้ความเคารพให้ความนอบน้อม นะคนนั้นถึงจะเจริญได้ เอา5นะเคารพนอบน้อมถึงความไม่ประมาท 6เคารพนอบน้อมถึง การปฏิสันถาน แปลกนะข้อที่6เนี่ยเอาความไม่ประมาทก็ไม่เท่าไหร่ การศึกษาก็พอเข้าใจได้แต่ไม่เคารพในการปฏิสันถาน ฟังแล้วยังไงยังไง ไม่จำเป็นมั้งปฏิสันถาน
จำเป็นมาก
นะ จำเป็นมาก จำเป็นยังไง ฮะ
แต่ใจ
ก็เห็นบางทีทำงานไม่เห็นต้องพูดคุยไม่เห็นจะต้องไปทักทายไม่เห็นจะต้องอะไรเลย มันจำเป็นแค่ไหนกัน
จะได้ใช้ขุมทรัพย์ขอให้เจอสันติมา หน้าต่างบานแรกที่จะเข้ากันได้
จริงๆแล้วเนี่ยนะการปฏิสันถานไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องปฏิสันถาน คำว่า ไม่จำเป็นจะต้องปฏิสันถานกับ คนมาใหม่เท่านั้นไม่จำเป็นเลยแม้แต่คนเก่าก็ต้องปฏิสันถาน เพราะจุดเป้าจริงๆของการปฏิสันถานคือ ใช่การสร้างความอ่อนน้อมด้วยนะ และอีกความสำคัญคือการสร้างความสามัคคีนั่นเอง เพราะอะไรเพราะว่าถ้ามันอยู่กันโดยชนิดที่เรียกว่าอะไรอ่ะตัวใครตัวมันนะไม่ค่อยได้มีการทักทายไม่ค่อยได้มีการพูดคุยสนทนากัน ยากที่จะเข้าใจกันได้ ยากที่จะอภัยให้กัน นะยากที่จะรู้ใจกัน ยากที่จะ แก้ไขปัญหาด้วยเพราะบางทีมีปัญหาอะไรขึ้นมาต่างคนต่างจะคิด ใช่ไหมพอคิดเสร็จสรุปเสร็จ แล้วก็จบ คือไม่พอใจก็ไม่พอใจ นะ ไม่ ไม่ทันใจเมื่อไหร่ไม่ถูกใจเมื่อไหร่ก็จะด่าก็ด่าไปเลย อะไรอย่างเงี้ย มันถึงแก้ปัญหาไม่ได้เพราะการปฏิสันถานนี่คือการทักทาย คือการพูดคุยกัน เพื่อที่จะ แก้ไขปัญหาด้วย นะแก้ไขปัญหาเก่า แล้วก็เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจ ทำให้ปัญหาใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยบรรเทาลงหรือว่าลดลง เพราะฉะนั้นการที่เราปฏิสันถานกันเนี่ย จะสร้างความมีน้ำใจ สร้างความเอื้อเฟื้อ นะเจอกันบางทีแม้ไม่ได้พูดเนี่ยทักทายก็ยิ้มแย้มก็เป็นการทักทาย เพราะแค่บางคนเนี่ยนะโกรธแล้ว แค่บางทีเดินไปหน่อยแม้แต่อาตมายังเคยโดนว่าเลย เดินไปหน่อยบางทีก็แค่ ลืมยิ้มให้หน่อยเดียว บอกโอ้โหวันนี้ท่าน ดูสิมองยังไม่มองเลยบางทีเราก็คิดอะไรของเราอยู่เงี้ยดูที่มองก็ไม่มองนะมองแล้วก็ไม่ยิ้มโอ้โหเอาเรื่อง นะแค่นี้เอาเรื่อง สรุปเลยนะเขาสรุปเสร็จเลยว่าเนี่ยแสดงว่า เกลียดเขาผลักเขาหรือว่าไม่ชอบใจเขา ท่านมาบอกโอ้คุณฟุ้งซ่านมากไป <laughs> คุณฟุ้งซ่านเกินไปแล้ว นะแหม ทักทายก็ถูกนะว่าทักทายมันก็ดีหรอกแต่บางทีแหมเราก็ มันเผลอบ้างก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะมันพลาดบ้างก็มี เพราะฉะนั้นจริงแม้ว่าการปฏิสันถานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดก็จริงแต่ไม่ใช่ว่าเราก็ไปยึดตายตัวเลยจนกระทั่งจะมาเอาเป็นเอาตายถ้าบุคคลเขาลืมปฏิสันถานเราเพราะฉะนั้นอย่าขี้น้อยใจเกินไป หรือว่าอย่าแบบว่าจะมีความสุขได้ต่อเมื่อมีคนมาปฏิสันถานเรา นะจริงๆแล้วพระเจ้ากลับบอกตรงข้าม อุปนิสัยอย่างหนึ่งของพระเจ้าคือ จะต้องปฏิสันถานก่อน นี่คืออุปนิสัยเลยอัจฉาสัยของพระเจ้าเลย